ก็ได้รับของแล้วนะคะ มาแกะกันเลย ก็มาดู แพ็กเกจนะคะ ตัวนี้โอสั่งจาก Lazada นะคะ Boots ตัวนี้มันเป็นวิตามินซี gift set นะคะ ด้านในนะคะ แต่ว่าวันนี้ กล่อง มีความบุบนะคะ วันนี้กล่องไม่สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็สินค้าตัวนี้โอสั่งมาเมื่อวานวันที่15 วันนี้วันที่16 ได้รับแล้วเนี่ยค่ะ เป็นการขนส่งที่รวดเร็วนะคะ ก็มาดู วันนี้ก็มีความบุบนิดนึงนะ แต่มาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างใน จะสมบูรณ์ไหม นี่เลย ดูนะคะ ก็มีการห่อบับเบิ้ลกันกระแทกมาอย่างดีนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูมีบับเบิ้ลนะคะ ป้องกันการกระแทก เนี่ยนะคะ ก็มาดูกล่องข้างใน ก็สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนใดๆ ยังสมบูรณ์แบบนะคะ เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ข้างในกัน เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ข้างในกันนะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวจะซื้อมารีวิว เพราะตัวนี้โอเห็นมันท็อป ฮอตฮิตมากเลย ใครไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบฮอตมากเลย โอก็เลยจะมารีวิวให้ นี่เลย สินค้าสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมี Toning Water แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นวิตามินเซรั่ม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Sleeping Mask เดี๋ยวโอจะมารีวิวให้ต่อจากนี้นะคะ ก็ได้ว่าแบบ กล่องสมบูรณ์แบบมาก แต่แค่ด้านนอกนะคะ อาจจะมีการกระแทก มีการกระแทกแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าข้างในก็ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดี การขนส่งรวดเร็วนะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ก็สมบูรณ์แบบ แล้วก็พนักงานจัดส่งนะคะ มีความสุภาพ พูดจาสุภาพนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้ามาดูกันนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์อ่ะเขาดีจริงไหม เพราะว่าโอเห็นเขาแบบ โอ้รีวิวเวอร์วังมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโอใช้แล้วจะเป็นยังไง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ